สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำป้ายชื่อนะคะ นี่ค่ะป้ายชื่อ
ตัวอย่างมีให้ดูเนาะเราจะทำป้ายชื่อจากอะไรอะคะ
ข้าวค่ะ
ข้าวใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่เราใช้คือ
ขวดค่ะ
ขวดเปล่าใช่ไหมคะที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วอะไรอีกคะ
กาวนะคะ
กาวและอันนี้ที่คิมมี่เล่นอยู่คือ
ข้าวสารค่ะ
แล้วก็
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารแล้วก็
marker แท่งหนึ่ง
โอเค หรือการสอนภาษาอังกฤษน้องหรือแม้กระทั่งภาษาไทยนะคะควรจะเริ่มจากชื่อเขาเองเพราะว่าที่บ้านเนี่ยครีมมี่ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะเริ่มจากชื่อเขาทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษตัวเขาเองก็จะรู้ว่าชื่อเขามีคอควายชื่อเขามีตัว C เริ่มต้นนะคะ เด็กจะชอบกิจกรรมนี้เพราะว่าเด็กจะได้สัมผัสเหมือนทรายนะคะการที่ให้เด็กได้เล่นทรายได้เล่น กิจกรรมแบบนี้หลายๆอย่างมันจะส่งเสริมเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งหลายนะคะ
กระดาษด้วยค่ะกระดาษด้วยค่ะ
กระดาษเราต้องใช้กระดาษด้วยเพราะเดี๋ยวเด็กๆคุณแม่ที่บ้านจะต้องเขียนชื่อให้น้องกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถใช้เล่นได้ตั้งแต่ขวบครึ่งนะคะแต่อย่างขวบครึ่งเนี่ยก็คุณแม่อาจจะต้องเขียนชื่อให้นะแต่ของคิมมี่เขาโตแล้วเขาก็จะทำเองเขียนชื่อเองเดี๋ยวเราจะเอาข้าวใส่ขวดนะคะ กิจกรรมนี้ตรงนี้เนี่ย kruboa จะช่วยนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถ่ายนานก็ kruboa จะช่วยแต่ปกติเนี่ยคุณแม่ก็ให้น้องทำเองนะคะเพราะว่าเขาก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการใช้มือจับการกรอกใส่ขวดนะคะ พอละค่ะ อันนี้คิมมี่จะเอาสีอะไรคะ
เอาอีกหน่อยไหมคะ
พอละลูกเอาสีอะไรคะ หนูอยากได้สีอะไรคะ
เอาสี ม่วงแล้วกัน
สีม่วงคิมมี่บีบเองเลยนะคะวิธีเนี่ยก็คือเราซื้อขวดนี้มาปุ๊บเนี่ยเราควรที่จะเขียนนะว่าสีอะไรแล้วก็ให้มีสีอยู่ด้วยประกอบกับการอ่านเพื่อให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ไปในเวลาเดียวกันนะคะ
เอาเข้มๆ
อยากได้เข้มๆ ปิดฝาซะ
เราจะมาเขย่า
เราจะมาเขย่าซึ่งตรงนี้เด็กจะชอบมากแล้วก็บอกให้เด็กสังเกตว่าเนี่ยข้าวเป็นสีขาวอยู่นะคะเดี๋ยวพอเขย่าแล้วจะเป็นสีอะไร
กันแล้ว
เห็นไหมเป็นสีอะไรคะ เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนเป็นสีม่วงสวยงาม
ได้
นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องหากระมังอีกอันนึงนะคะมาเพื่อที่จะตากข้าวนะเดี๋ยววันนี้ kruboa จะใช้ถุงที่เราแกะข้าวออกมาละ
ถ้าใครทำเยอะที่สุดแล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลให้นะคะ
คิมมี่เขาจะมีการแจกรางวัลด้วยคราวนี้ก็คือให้ผู้ปกครองแต่ละคนนะไปทำชื่อป้ายชื่อลูกเสร็จแล้วเนี่ย ให้แท็กมาใน Facebook ของ kruboa ใครที่ถูกกดไลค์เยอะที่สุดจะได้ของรางวัลเกมอันนี้ไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิมมี่จะส่งไปให้ถึงบ้าน ก็คือมันจะมีเกมเป็นเกมเนาะให้น้องๆได้เล่นนะคะ มันจะมีการ์ดอยู่ข้างใน ซึ่งอันนี้เป็นชุดเรื่องของแมงมุม
ใช่
ก็จะมีเลข2เงี้ย แล้วเราก็จะมีแมงมุมตัวเล็กๆให้เด็กเนี่ยสามารถวางได้ว่า2เนี่ยมีจำนวนแมงมุมกี่ตัว
ใช่
เนาะ
วางบนใยแมงมุมเหมือนมันอยู่บ้านอ่ะ
อ๋อ พามันกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นใครที่ได้การรับการกดไลค์เยอะที่สุดเนาะจะได้รางวัลอันนี้ คิมมี่อยากแจก <laughs> โอเค ต่อมาเนี่ย พอเราเทนะคะ เทข้าวที่เรา ใส่สีเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะเอา กระดาษที่เราเขียนชื่อเรียบร้อยนะคะ มาเสร็จแล้วให้ลูกเนี่ย ทากาวลงไปเองนะ
เดี๋ยวทำหลายๆสีก็ได้นะคะ
อ่ะ ทำคิมมี่เขาชอบทำหลายๆสีนะคะ แต่เด็กเล็กๆประมาณขวบครึ่งรบกวนคุณแม่ช่วยเขียนให้น้องก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะยากมากกับการที่เด็กเล็กๆเนี่ยจะเริ่มเขียนเนาะเนี่ยเสร็จแล้วคิมมี่เขาก็จะโรยลงไป เสร็จแล้ว เราก็จะเทออกนะคะ เห็นไหมคะได้ตัว R 1 ตัวแล้ว ตัว R 1 ตัวแล้วนะคะ เป็นชื่อครีมมี่เนาะ กิจกรรมนี้เราก็จะใช้เวลานานกันนิดนึงครีม
ครีมอย่างเดียวค่ะไม่ใช่ครีมมี่
ครีมอย่างเดียว เราก็จะใช้เวลาเด็กๆก็จะสนุกนะคะ
แต่วายไม่พอ
ส่วน ข้าวที่เราเหลือในการทำครั้งนี้เนี่ย เราก็จะไปทำศิลปะต่อ คือบางทีเนี่ยอาจจะให้เด็กทากาวเอง เป็นรูปอะไรก็ได้ แล้วก็ประกอบเป็นรูปภาพนะคะ ใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวคิมมี่จะทำต่อ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค งั้น อย่าลืมนะคะ คราวนี้มีแจกของรางวัลด้วย หมดเขตวันไหนดี สิ้นเดือน โอเคไหม
ได้
สิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนนะคะ ให้ทุกคนส่งมาแล้วนับคะแนน สิ้นเดือนวันที่ 31 มีนาเราจะนับว่าใครเยอะที่สุด
ค่ะ
นะ แล้วก็เราจะส่งรางวัลไปให้ถึงบ้านเลย โอเค
เขียนชื่อด้วยนะคะอย่าลืมเขียนชื่อมาด้วยว่าของใครนะคะ
อ๋อ โอเค งั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชอบออกทีวี